ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน ลำพูนเรานั้น เรามีประเพณีถวายทานสลากย้อม หรือสลากพัดประจำปี ซึ่งในปีพุทธศักราช 2568 นี้ เราจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 กันยายน วันที่ 1 เป็นวันเริ่ม วันที่ 7 เป็นวันสุดท้าย โดยเฉพาะ วันที่ 1 นั้นอาจจะมีการตัดสิน ต้นสลากย้อม ว่า วัดไหนกลุ่มใด โรงเรียนใดสถาบันใดจะได้ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 และรางวัลชมเชย ซึ่งทางวัดและทางอบจ.ได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นการส่งเสริม ประเพณีวัฒนธรรม ที่เหลือหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้น ส่วนในวันที่ 6 ก็จะเป็นวัน เปิดงาน เป็นวันเปิดงานสลากย้อม บริเวณหน้าวัดพระธาตุหริภุญชัยบริเวณลานสิงห์คู่ เพื่อให้ ญาติโยมสาธุชนได้เข้ามาชม ต้นสลากย้อม และในวันที่ 7 นั้นในเวลา 8 นาฬิกา ก็จะมีขบวนแห่ต้นสลาก ของชมรม และองค์กรต่างๆที่ ได้ ตกแต่งต้นสลาก สูงประมาณ 5 เมตรไม่เกิน 8 เมตร เข้าสู่บริเวณงานซึ่งเริ่มต้นจากศาลากลางหลังเก่า เลี้ยวเข้ามาที่ถนนข้างห้างทองเยาวราชแล้วก็เลี้ยวเข้าสู่บริเวณวัดพระธาตุหริภุญชัย จะมาทำพิธี ถวายต้นสลากย้อมในงานนี้ก็จะได้นิมนต์พระสงฆ์สามเณร ประมาณ 1,000 รูป มารับสลากย้อม สำหรับงานสลากย้อมนี้เราก็จะมีการถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สามเณร1,000 รูป ก็จึงมีการประกาศเชิญชวนให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมบริจาคขันข้าว ขันละ 50 บาท เพื่อทางวัดจะได้จัดถวายแก่พระภิกษุสามเณรที่เดินทางมาร่วมงานและรับ ถวาย สลากย้อมจาก วัดวารามจากญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย การที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมบริจาค ขันข้าวหรืออาหารเพลก็ตาม หรือจะได้นำสลากเล็กสลากใหญ่ มาถวาย พระภิกษุสงฆ์ โดยผ่านทางการเขียนเส้นสลาก ว่าใครเป็นเจ้าของ อานิสงส์ของการถวายเส้นสลากนี้ก็หมายความว่าเดือน12 เป็ง เป็นวันหรือว่าเป็นเดือนที่พญายมราช ได้ ปล่อยทิพวิญญาณหรือดวงวิญญาณของบุคคลผู้ตกทุกข์ได้ยากที่ยังไม่หมดเวรหมดกรรม วันเดือน12 เป็งนะตั้งแต่เช้าจนถึงรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งให้มารับ ของกินของทานหรืออานิสงส์ผลบุญ ที่ลูกหลานญาติพี่น้องแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีอุทิศไปให้เขาทั้งหลายเหล่านั้น ในเมื่อเขาทั้งหลายเหล่านั้นได้รับอานิสงส์ผลบุญแล้วได้มาอนุโมทนาบุญนั้นเขาก็ จะไปสู่ภพภูมิที่ดีไร้ซึ่งความทุกข์ก็จะมีแต่ความสุข และผลบุญที่ท่านได้ทำนั้นก็จะตอบสนองย้อนมาให้ เจ้าภาพก็คือเราท่านทั้งหลายนั่นเองก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นจงอยู่เย็นเป็นสุขเจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ ได้ทั่วกันทุกท่านเทอญขอเจริญพร